สวัสดีค่ะ ฝนตกตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ แดดออกนะคะ จะพา เอฟ ซี เดินสำรวจดูว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากฝนหยุดตกแล้วนะคะ ไป เราไปกันเลยค่ะสำรวจนะคะ จะพา เอฟ ซี ไปสำรวจดูนะคะว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะคะ หลังจากฝนลมนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ น้ำท่วมตรงไหนมีอะไรเสียหายไหมนะคะ โอ้โห โอ้โห น้ำนะคะ สงสัยกบเขียดจะ กบเขียดอึ่งอ่างจะร้องหรือเปล่าเนี่ย โอ้ น้ำไหลเลยนะ เอฟ ซี นี่ น้ำไหลมาจากสวนเลยนะ คุณนะ โอ้ ตกจนน้ำไหลเจิ่งนอง นี่ ตรงนี้นะคะ มาดูตรงนี้ ดูตรงนี้ โอ้ย กบเขียดอึ่งอ่างจะร้องไหมเนาะนี่ ป้า มีรูปหัวใจด้วยนะนี่ หัวใจเลย หัวใจสองดวงนะคะ ไม่ใช่หัวใจไร้เงานะคะ เป็นหัวใจสองดวงเลยทีเดียว เดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นๆนะคะ โอ้ น้ำน้ำนะคะ ลมพัดเย็นๆ อ้าว เดี๋ยวจะได้มาถอนหญ้าให้ซุ้มหัวใจนะคะ ไปดูน้ำคลองของเราสิ เป็นอย่างไร นี่ สบายสบายนะคะ เราไม่ต้องรดน้ำแล้ว ไปดูซิมะม่วงหล่นไหม หลังจากลมพายุ โอ้โห อันนี้แตกยอดอ่อน งามงาม แต่ไม่ดอกมันไม่ติดเลยเนาะ มะปรางหวานนะคะ โอ้โห หญ้าเขียวแล้วนี่ จะต้องได้มาเก็บออกแล้ว แม่ดาขุดออกไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่รากของมันยังหลงเหลืออยู่ อึ๊บ โอ้ย อุ้ย ถ้าเราเอาดอกไม้คอสมอสมาหว่านเนาะ มันก็คงขึ้นนะ ฝนตกหนักตกแรงขนาดนี้ มะม่วงหล่นไหมเอ่ย อ้าว ใครจองเนาะนี่ โอ้โห น้องเปรี้ยวจองแล้วนะคะ ลูกนี้นะคะ แต่ว่าลูกนี้ยังไม่มีใครจองเลยนะคะ ยังไม่มีใครจับจองเลย อุ้ย อันนี้ก็สวยนะคะ นี่ ลูกใหญ่มาก แต่มันก็ร่วงลงไปเยอะเหมือนกันนะ เอฟ ซี ขนาดโดกโดกนะ ร่วงไปเยอะเลย เหลือก็พวงละลูกสองลูกนะคะ อ้าว อันนี้หักไป ไหนดูซิ รังนกน่ะ ลูกนกไปหรือยัง อ๋อ ไม่ใช่ต้นนี้เนาะ ต้นไหนเนาะที่มีลูกนกน่ะ น่าจะเป็นต้นนี้นะ ที่วันนั้นเห็นนกเขามัน กำลังกกไข่อยู่ โอ้ ต้นนี้ก็ติด ติดลูกสองลูกนะคะ เอฟ ซี ทั้งต้นติดสองลูก แต่ว่าแตกครึ่งไปแล้วลูกหนึ่งนะคะ เอ้า ทำไมถึงแตกครึ่งล่ะ ไม่ใช่ฟ้าลั่นนี่นา โอ้ ยังไม่ทันไรก็แตกครึ่งเสร็จแล้วตกใจเสียงฟ้าร้องหรือเปล่า เขาบอกว่ามะม่วงฟ้าลั่นนะ ถ้าได้ยินเสียงฟ้าร้องนะ เขาจะตกใจแล้วก็แตกครึ่งเลยนะ โอ้ มะกรูดนะคะ มะกรูด มะกรูด มะนาว อันนี้ก็ติดดอก อุ้ย อันนี้ลูก อันนี้ดกมากเลยนี่ อันนี้ ลูกโตแล้วนะนี่ ใส่ส้มตำได้แล้วนะ เอฟ ซี แต่ว่าต้นนี้ก็ดกมาก ต้นนี้ไม่ร่วงเท่าไหร่ ดกก็จริง แต่ว่าไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่นะ เออ ต้นนี้แทบไม่ร่วงเลยนะ เอฟ ซี ดูสิ ต้นนี้แทบไม่ร่วงหล่นเลย เพราะว่าไม่เห็น ไม่เห็นลูกมันข้างล่างเนาะ นี่ ใต้ต้นมันไม่เห็นลูกมัน อุ้ย แต่ดอกไม้แม่ดาหวานกำลังงาม อ้าว โอ้ สวยนะลูกนี้ ต้นนี้ดกนะ เอฟ ซี ต้นนี้ดกนะ แล้วก็ไม่ค่อยหล่นด้วย อ้าว รังนกแม่ดาว งง งงมากวันนั้นแม่ดาเห็นนกเขามันกกไข่อยู่ แล้วมันไปไหนมันไปซะแล้วบอกไม่รังมันก็ไม่เห็นไม่เจอ อืม เมื่อกี้มันกกไข่อยู่นี่ มันไปซะแล้ว เอฟ ซี เอ้ย รังมันหล่นลงมาแล้วนี่ อ๋อ อ๋อ แสดงว่ามันไปแล้ว อุ้ย มีเครือเขาหลงด้วยนะนี่ เขาบอกว่าอยู่แถวรังนกนี่แหละเครือเขาหลงนะ เส้น เส้นฝอยทองนะ เอฟ ซี นะ นี่ มันจะไปเอามาเส้นฝอยทอง มันไปแล้ว น้ำท่วมผักอีกแล้วนะ เอฟ ซี ท่วมผักแม่ดาแล้ว ท่วมดอกไม้ด้วย อืม ท่วมดอกไม้แล้วก็ท่วมผักด้วย ผักใบบัวบกนะคะ น้ำท่วมหมดแล้ว แต่ถ้าหน้าฝนนะ ก็จะท่วมหมดเลยนะ นู่น กำลังเขียวกำลังงามเลยทีเดียว มาดูดอกไม้ของเราทางรอบนอกนะคะ โอ้โห ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว อุ้ยมีน้ำด้วยนะคะนี่ มีน้ำด้วย อึ่งจะร้องหรือเปล่านะตอนเย็น อุ้ยดอกไม้เนาะ พรุ่งนี้เช้าก็คงจะงามเลย ได้น้ำ ดอกโมนะคะ แม่ดาคิดว่าวันนี้จะต้องมารดน้ำทางรอบนอกนะคะ สุดท้ายก็ฝนตกลงมาเทวดาช่วยแล้วนะคะ ไม่ต้องรดแล้วนะคะ ต้นอ้อยนะคะ ดอกไม้ก็จะสวยงามเลยทีเดียวนะคะ มาดูสวนคอสมอสของเราทางนี้นะคะ อ้าวบวบของเราก็จะได้กินแล้วนี่กำลังงามนะพี่น้อง โอ้โหคอสมอสทางนี้นะคะ กำลังโตกำลังเจริญเติบโต โอ้โหมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียวนะคะ เอฟ ซี ดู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  มันโตไวมากเลย อ้าวเสียงอึ่งฮ้อง โอ้โหมือแรงมือแรง อุ้ยพอตกตอนเย็นนะอึ่งก็จะฮ้องแล้วนะ เอฟ ซี อึ่งก็จะร้องแล้ว ตอนฝนตกนะคอยมามีแต่น้ำนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าตอนนี้นะคะแห้งแล้วเนาะเพราะว่าดินก็กลืนน้ำลงไปนะคะ ไหนอึ่งอึ่งเจ้าอยู่ไหน เจ้าส่งเสียงร้องแล้วได้ยินเสียงน้ำอึ่งอ่างก็จะออกมา เมื่อกี้อยู่ได้ยินฟังเสียงแถวนี้แหละ อึ่งอ่าง สบายสบายเราได้พักผ่อนแล้วแต่ว่าดาวเรืองของเราก็กำลังงามนะ เอฟ ซี ดาวเรืองที่มันร่วงหล่นลงมามันก็พร้อมจะออกดอกเนาะ เออ เราก็หาปลูกดอกไม้เนาะหาปลูกดาวเรือง หรือว่าเอาดอกไม้ไปหว่านนะคะ อู้ยมองดูมองดูทางนี้นะคะ เย็นเย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ เจ้านกน้อย วิ่งออกหากินเล่นน้ำฝน โอ้สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเห็นดอกโม่แล้วก็สวยๆนะคะขาวบานสะพรั่งเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฟ้าหลังฝนนะคะ สดชื่นชุ่มฉ่ำนะคะชุ่มเย็นนะคะ สวนหย่อมก็ไม่ต้องรดแล้วนะคะหลังจากแม่ดาลดไปครึ่งวันนะคะ รดน้ำไปครึ่งวันยังไม่ทั่วถึงเลยนะคะพอฝนตกครั้งเดียวนะคะ เย็นไปทั่วพื้นที่เลยนะคะ ต้นไม้เขียวขจีงามขนาด นี่ปิดสปริงเกอร์แล้วนะคะ โอ้โหดอกไม้นี่ก็ฟื้นขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะคะได้รับน้ำฝนเนาะ ฟื้นขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะ โอ้ ดอกไม้ในสวนนะคะก็งามเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ชมคลิปให้สักห้านาทีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ